สวัสดีครับผมมาเบิ่งเขา ที่หน้าครับ ไปชมกันเลยนี่ครับพี่น้องครับ เขาเขาพี่น้องเขาดำครับ ข้าวดำข้าวดำ ข้าวดำเด้อนี่สวยงามเห็นบ่ ใส่ได้ครับ ว่าจะมาสูบน้ำใส่ก็พอสูบดอกสิได้กินอยู่ดอก ผมว่า หมอกก็ลงอยู่น้ำหมอกก็ลงอยู่ ได้การอยู่ครับ ได้การอยู่มาตัดอัน มาตัดกันแท่ออกเนาะตัดหญ้ากันแท่ ได้การอยู่มันจะได้กินดีอยู่ได้กินอยู่ดอก นี่นะครับเห็นไหม ตัว ได้อยู่ได้อยู่ แถวนี้ก็จะเป็นแก่ข้างเนี้ยครับ นี่บกขึ้นมันเป็น นี่บกขึ้น บกขึ้นบกขึ้นบกเกิน ฟังทางนี้สิบกขึ้นเพราะเพราะมันเป็นโน่นจักหน่อย น้ำสิขาดสิหัวดู นี่นะครับ ที่ผมมาตัดหญ้ามันก็ เพื่อการนี้ละ นี่พี่น้อง มองไปเห็นไหมครับ มองไป สวยงามครับ สวยงามตะการตา ก็ถือว่า ใส่ได้อยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้สิได้กินอยู่ดอก เบิ่งครับของเพิ่น ก็ของเจ้าของ ของเจ้าของก็ ดี แจ่ม ก็พอได้อยู่สิกินอยู่ดอกผมว่าปีนี้สิได้บ่ได้อยู่บ่ บางสามสิบถุงปุ๋ย เนาะพี่น้อง ตัวนี้สองตัวนี้เป็น หน้าดำครับ ตัวนี้เป็นหน้าดำนี่ดำเอา คนดำ อ่า ว่านแล้วมันบ่เกิด บ่ง่ายๆโลด ว่านแล้วมันบ่เกิดบัดนี้ก็เลยได้ดำครับ ว่านแล้วมันบ่เกิดก็เลยได้ดำ นี่ล่ะ ปัญหามันคือก่อนจะได้เป็นหน้าดำ รถไถลงบ่ได้ก็เลยต้องได้ว่าน รถไถลงบ่ได้ก็เลยได้ว่านว่านแล้วก็ บ่เกิด ก็เลยไปเอากาหากามาดำครับ ไปขอกาน้ำพี่น้ำน้องไป มากามาดำโอ้ยผู้ใดมาเอาปลาขอนหน้าข่อย แปนเอิดเติด คนเอาปลาขอน นี่ผมสิให้เบิ่งระวัง นี่หน้าดำอันนี้กับหน้าขาววานครับ นี่หน้าขาววาน นี่กับหน้าขาวดำนี่ เห็นไหมครับ ความห่างความอ่า ความได้เขา คุ้มในเขาไม่ต่างกันนะครับเห็นบ่ หน้าขาวดำเนี่ยมันสี จากข้างๆเนาะแต่หน้าขาวบ้านครับเห็นบ่พี่น้อง ตึ๊บครับหนาตึ๊บเลยครับนี่ เกิดทุกอนุเนาะ แต่ขาวดำมันยังมีช่องว่างนะครับเห็นช่องว่างระหว่าง ช่องว่างระหว่างเห็นไหมครับช่องว่างระหว่างขาวดำกับขาว ช่องว่างระหว่างดำมันบ่แตกกอเขาบ่แตกกอ อันนี้เห็นบ่นี่หน้าวานพี่น้อง บ่มีช่องว่างครับ ตึ๊บเลยครับเห็นบ่ ตึ๊บตึ๊บเลย นี่ มันก็ต่างกันตรงนี้แหละครับเพราะขาวดำกับขาวว่าน เอาหลายสูแล้วครับขาวว่าน ถึงมันสิบ่นั่นก็เอาหลายสู หลายสูเข้าไว้ นี่นะครับ สุดยอดครับ หน้าดำ หน้าดำก็สุดยอดหน้าหวานก็ ลมครับเขาให้ผมตัดแล้วครับ ลมมาหยาเลย ลมก็เจียวได้หรอกคนเจียว กอปับกอปับหลด แต่ว่าอัน ผู้เจ้าของเพิ่นไว้เอารถเจียวนะเฮาว่าซั่นอ้าวงานเขาอีกแล้วจะหารถเจียวใส่ระบาดมาเจียว ปัญหาคือรถเจียวนี่แหละครับ มีให้นี่แหละว่างามก็มูนหญ้าหลายเอาน้ำบ่อยู่ครับให้นี่ ให้นี่ เอาน้ำบ่ได้ คันเอาน้ำได้นี่โอ้สุดยอดเลย ให้นี่ก็น้ำเนี่ย ได้การอยู่ครับนี่ล่ะพี่น้อง การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันบ่เป็นเรื่อง ล้อเล่นนะครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ชั่วสิได้เฮ็ดชั่วสิได้กิน ชั่วสิได้มาฮอดปานนี้เนาะครับเนาะ บัดนี้ก็รอความหวังครับ รอความหวัง รอความหวังอัน สิได้เกี่ยวบัดที่นี่ ตอนนี้ก็ หมอกก็เริ่มลงแล้ว ซุมนี้ก็ รอความหวังเกี่ยวแล้วครับบัดนี้ได้กินอยู่ได้เกี่ยวอยู่ดอก ฮอดปานนี้แล้ว ก็สิบ่ตายดอกค่าดอกติ สิบ่ตายดอกค่าดอกครับเนาะ ตายดอกค่าดอกเกี่ยวอยู่ดอก นี่ นี่ครับงามดีอยู่ดิ ว่า ใส่ได้อยู่สุดยอดอยู่ ผมสิพายางไปทั้งพี่ครับ ยางไปเบิ่งเขาทั้งนี้ นี่เขา เขาล่ม เขาล่มเขาล่ม ไปในเอ่อเขา ไปซอยงานเพิ่นเพิ่นก็ว่าเขาล่มเด้อไปเบิ่งเขาเด้อว่าซั่นเฮ็ดจังไดล่มเนาะ เขามันล่มเฮาเฮ็ดจังไดได้เอา ให้ผมถามเนี่ย เขาล่มกับเขาบ่ล่ม เขาล่มเด้อไปเบิ่งเอาว่าซั่น ไอ้ล่มก็สิเฮ็ดจังได๋ซั่นดอก ล่มก็เอามันบ่อยู่หรอกว่าซั่นดอก นี่แหละครับ อ่าหม้องนี้ก็สิบ่อันนั้นไปเลยเพราะมันหนาหนา เป็นฝอยๆเป็นอัน เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อ เป็นห่วงบ่ใหญ่ครับแถวนี้ แถวนี้จะเป็นห่วงบ่ใหญ่ นี่ แถวนี้ แถวนี้นี่ครับ ของวาน พวกมึงกับขอดำ ขอดำเพิ่น นี่ครับเป็นไง สวยงามไหมครับ ต่างกันไหมครับ จำเลยครับ จำเลย เอา มีความหวัง ได้อยู่ได้กินครับ มีความหวังได้อยู่ได้กิน คนเรา มีความหวังอยู่ได้ด้วยความหวัง โอ้บางนี่หนาตึบเลยครับ หนาตึบเลย ตัดหญ้าพอมาหอดมือตัวผมนี่ ตัวนี้คือขอว่านครับนี่เห็นไหม ขอว่าน ถือว่าใส่ได้ถือว่าสุดยอดครับ สวยงามตะการตา พี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ครับได้การอยู่ นี่แหละ ได้การครับ พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำครับ ชีวิตเกษตรกร บ่เฮ็ดกับบ่ได้กิน ต้องดิ้นรนขวนขวาย สู้ๆกันไปครับเกิดมาเป็นเกษตรกรเฮาก็ต้องสู้ เกิดเป็นคนต้องสู้ครับผม บ่สู้กับบ่ได้เนาะครับเนาะ เฮามีเฮาก็ต้องเฮ็ดผู้บ่มีเพิ่นก็ขวนขวายหาเฮ็ด เฮามีอยู่แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดแหละครับ แต่เพิ่นบ่มีเพิ่นยังหาเฮ็ดเนาะเฮามีเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะครับ สุดยอดเลยทางงาม งามอีหลี งามจริงๆงามจังๆงามแท้ๆลมเป็นหมองครับลมเป็นหมองเป็นเหาะเป็นแหะ เป็นอ้อยเหาะไอ้แหะไป นี่นะ หมองเป็นอ้อยเหาะไอ้แหะครับ นี่นะครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ละครับผมอย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาแนะนำเสนอมานำเสนอต่อไป เรื่อยๆครับผมขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณและสวัสดีครับ